Problem Based Learning ภายหลังที่รัฐบาลได้จัดการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งมีหัวใจสำคัญอยู่ที่ การยกระดับคุณภาพประชากรของประเทศให้สูงขึ้น คือผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด ที่ต้องส่งเสริมและพัฒนาให้เต็มตามศักยภาพ ฝึกทักษะกระบวนการคิด การประยุกต์ความรู้ และการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สามารถคิด วิเคราะห์ และริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสามารถในการแก้ปัญหา ตลอดจนรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ ที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้อย่างหลากหลาย สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจ และเหมาะสมกับยุคแห่งข้อมูลสารสนเทศที่มีอยู่อย่างมากมาย รวมไปถึงการทำให้การเรียนรู้นั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งยังเป็นการเตรียมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่เหมาะสมกับสังคมยุคโลกาภิวัตน์ ในฐานะที่ท่านจะเป็นครูพันธุ์ใหม่ ท่านจะต้องปฏิบัติภารกิจต่อไปนี้
ภารกิจที่หนึ่ง วิเคราะห์บทบาทและความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาการศึกษาตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา เทคโนโลยีสารสนเทศ บทบาท และความสำคัญกับการพัฒนาการศึกษาตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา ในปัจจุบันการปฏิรูปการศึกษาได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียน แทนที่ครูจะเป็นผู้มีบทบาทสำคัญเพียงอย่างเดียว ส่วนหนึ่งของการปฏิรูปการศึกษา คือการสร้างโอกาสให้แก่ผู้เรียนเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้มากและสะดวกขึ้น ดังนั้นการปฏิรูปการศึกษาจึงต้องใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ เช่น การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำให้เกิดระบบการเรียนการสอนทางไกล การส่งการบ้านทางอินเทอร์เน็ต อีเมล ระบบกระดานขาว Bulletin Board System E-learning E-book E-library และ E-classroom ภารกิจที่สอง วิเคราะห์หาวิธีการที่จะประยุกต์เทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศในขั้นตอนต่างๆ ของแผนการจัดการเรียนรู้ที่ยึดหลักการบูรณาการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาสร้างเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน และคุณลักษณะของโปรแกรมทางด้าน ไอ ซี ที ดังกรอบแนวคิดในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ เริ่มจากการเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ โดยการตั้งประเด็นคำถามหรือกระตุ้นด้วย ไอ ซี ที จากนั้น กระตุ้นให้เกิดปัญหาและการมอบหมายภารกิจการเรียนรู้ โดยนำเสนอปัญหาหรือประเด็นคำถาม และปฏิบัติภารกิจ มีการเชื่อมโยงประสบการณ์ที่หลากหลายโดยใช้ ไอ ซี ที ต่อมาส่งเสริมการสร้างและการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองผ่านการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อเป็นการขยายแนวคิดที่ใช้ ไอ ซี ที สนับสนุน และส่งเสริมการสร้างความเข้าใจของตนเองและกลุ่ม โดยการสะท้อนความคิดและสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ ภารกิจที่สาม ให้ท่านพิจารณาเลือกใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ตามบริบทของโรงเรียนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบการอธิบาย โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า เป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนมีคอมพิวเตอร์สามเครื่อง มีโทรทัศน์ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ โรงเรียนมัธยมไฮโซเบตง เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเมือง มีความพร้อมทางด้านสื่อ เทคโนโลยี มีห้องคอมพิวเตอร์ มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แต่ครูมีไม่เพียงพอเนื่องจากย้ายหนีเหตุการณ์ความไม่สงบ ทางออกของปัญหา ระบบการเรียนการสอนทางไกล เป็นระบบการเรียนการสอนที่ไม่มีชั้นเรียน ผู้เรียนและผู้สอนอยู่ไกลกัน แต่สามารถมีกิจกรรมการเรียนการสอนร่วมกันได้ โดยอาศัยสื่อประสมได้แก่ สื่อทางไปรษณีย์ วิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ การสอนเสริม ผู้เรียนและผู้สอนมีโอกาสพบกันอยู่บ้าง ณ ศูนย์บริการการศึกษาเท่าที่จำเป็น ผู้เรียนจะใช้วิธีการเรียนด้วยตนเอง ในเวลาและสถานที่ที่สะดวก แนวทางการแก้ปัญหา โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า การใช้การศึกษาทางไกลเป็นทางออกที่ดีในการจัดการเรียนการสอน เพราะโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดาร มีคอมพิวเตอร์สามเครื่อง มีโทรทัศน์ การที่มีคอมพิวเตอร์สามเครื่องและมีโทรทัศน์ ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนร่วมกันได้ โดยอาศัยสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ เทปเสียง วีดิทัศน์ และสื่อคอมพิวเตอร์ได้ หรือการใช้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ซึ่งเป็นหนังสือที่ถูกนำมาจัดพิมพ์ในรูปแบบดิจิทัล มีลักษณะคล้ายคลึงกับหนังสือจริง โดยแสดงให้เห็นบนจอคอมพิวเตอร์ แนวทางการแก้ปัญหา โรงเรียนมัธยมไฮโซเบตง การใช้การศึกษาทางไกลเป็นทางออกที่ดีในการจัดการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนนี้เช่นกัน เพราะจากปัญหาที่ครูมีไม่เพียงพอเนื่องจากย้ายหนีเหตุการณ์ความไม่สงบ ดังนั้นการศึกษาทางไกลจึงช่วยแก้ปัญหานี้ได้ โดยการศึกษาทางไกลเป็นการเรียนการสอนที่ผู้เรียนและผู้สอนอยู่ไกลกัน แต่สามารถมีกิจกรรมการเรียนการสอนร่วมกันได้ โดยอาศัยสื่อประสม ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงชีวิตของครูได้ และการที่โรงเรียนมีความพร้อมทางด้านสื่อ เทคโนโลยี มีห้องคอมพิวเตอร์ มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การเรียนรู้แบบออนไลน์หรือ e-learning และการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนได้